ใครที่อยากได้นะครับผมกระบอกสูบน้ำนะครับผมบรรจุน้ำได้นะครับผม2 ลิตรนะครับ ตัวนี้ เพิ่งสั่งนำเข้ามานะครับผมตัวนี้ นี่นะฮะ2 ลิตรนะครับผมสูบแบบนี้นะครับผม หัวพ่นนะครับผมเป็นฝอยละอองนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำนะครับผมแล้วก็ลองใช้ดูนะครับผม ตัวนี้มีบริการจัดส่งฟรีนะครับ คุณลูกค้าครับผมใครที่สนใจนะครับผม นี่นะฮะสายยางนะครับผม ใส่น้ำแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้จะสาธิตให้ดูนะครับผมใครที่ต้องการผสมปุ๋ยนะครับผม บำรุงต้นไม้นะครับผมก็สามารถผสมใส่ลงไปได้เลยนะครับผม การใช้งานง่ายๆนะครับผมตัวนี้ นะหมุนนะครับหมุนเข้าเสร็จแล้วเราก็อัดลมลงไปนะครับผม เป็นกระบอกนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับผมฉีดพ่นนะครับผมตัวนี้เป็นด้ามจับพลาสติกยางอย่างดีนะครับผมหนานุ่ม นะฮะ เป็นฝอยละอองแบบนี้นะผมเราสามารถปรับหัวได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สามารถปรับหัวได้แบบนี้นะครับผม ฉีดพ่นได้แบบนี้เลยนะผม บรรจุน้ำได้2 ลิตรนะครับ ราคานะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจนะผมจาก290 บาทลดเหลือเพียงนะผม249 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะครับ ตัวนี้ ปรับหัวได้นะครับ นี่ เป็นฝอยละอองแล้วก็ฉีดนะครับผมให้แรง ครับผม นี่นะฮะใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะครับ